นี่ครับ ของที่เราสั่งซื้อวันนี้ครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูดิว่าข้างในเป็นอะไร นะ นี่ นี่ครับ เปิดออกมาก็ เจอกับนี่ครับ นี่ครับ หนำเลียบ นี่
ลูกชิ้น
อ่า นี่ครับ หนำเลียบนี่ครับ
ใส่อะไรบ้าง
หนำเลียบ มันเป็นยี่ห้อ ม้าทองนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราไปผัดหนำเลียบกันเลยนะครับ